สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แด่ทุกๆท่านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูซันนี่นะคะค่ะวันนี้ก็มาทำนายพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ ใครที่ยังไม่ทราบวันเกิดนะคะว่าคุณอยู่ราศีมีนหรือไม่นะคะ ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะจะนับตามแบบตะวันตกตามแบบสากลนะไม่ว่าคุณจะดูช่องไหนนะคะ12 ราศีถ้านับแบบสากลเหมือนกันหมดเลยนะคะฉะนั้นราศีมีนนะคะครูซันนี่ตามสไตล์ของครูซันนี่จะใช้ไพ่ Oracle นะคะในการทำนายทั้งแบบของตะวันตกแบบของไทยนะดูสีนำโชคนำชัยเลขนำโชคนำชัยนะคะแล้วก็มีปิดท้าย special กันนะคะฉะนั้นใครก็เข้ามาดูแล้วก็อยู่ฟังจนจบนะคะเผื่อจะได้อะไรดีๆกลับไปเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตค่ะก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะเปิดไพ่ทำนายนะคะดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะก็เป็นการทำนายแบบ random นะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดฉะนั้นฟังเป็น guideline ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีมีน ประจำเดือนมกราคมปี 2568 หรือปี 2025 นี้ว่าจะเป็นไปในทิศทางใด ขอครูบาอาจารย์เปิดทางให้ด้วยครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายนะคะค่ะชาวราศีมีนนะคะตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันกับครูซันนี่เลยนะคะครูซันนี่จะเป็นตัวแทนในการเสี่ยงหยิบทายไพ่ค่ะ โอเคนะคะก็ อธิษฐานพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะครูซันนี่ <coughs> จะหยิบเสี่ยงทายมา10ใบนะคะเดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันนะคะจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะประจำเดือนมกราคมเรามาดูใบแรกกันเลยโอ้โหใบแรกก็3ดาบแทงหัวใจกันเลยนะคะทุกคนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้วมันย่อมมีทางแก้ไขทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อเป็นบทเรียนค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีที่มาที่ไปนะคะสิ่งนะคะสิ่งใดสิ่งนี้นะคะไพ่ที่ขึ้นมานี้เป็นสื่อถึงเรื่องความรัก ความรักเป็นไปได้นะรักสามเศร้าเราสามคนไม่มีสิ่งใดคนใดมีความสุขเลยนะคะคนที่บอกเลิกกันนะคะ ก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ คนใหม่ นะฉะนั้น ไพ่มาบอกเลยนะคะว่ารักสามเศร้าเราสามคนมันไม่มีใครที่มีความสุข 100% หรอกค่ะนะถึงคนอีกฝ่ายหนึ่งจะได้ครองคู่กันมันก็เป็นการสร้างกรรมฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิ่งใดที่จบไปแล้วนะคะใครที่เป็น ฝ่ายที่ทำให้อีกฝ่ายเสียใจหรือได้รับการเสียใจให้อภัยก็เถอะค่ะนะถ้าอะไรที่มันเป็นของของเรา มันก็เป็นของเรา ถ้ามันไม่ได้เป็นของเรา มันก็ต้องจากเราไป ร่างกายเรามันยังไม่ได้เป็นของเราเลยนะคะ คิดง่ายอย่างนี้นะคะ อะไรที่มันเป็นของเราได้บ้างนะ วันนี้เราลองมาคิดดูนะ อะไรที่เราเอาไปได้บ้าง เงินทอง ข้าวของ ร่างกาย เสื้อผ้า เอาไปไม่ได้เลยสักอย่าง เอาไปได้แต่คุณงามความดี สิ่งที่ไม่ดีเป็นความชั่วก็ต้องชดใช้แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเราคิดได้แบบนี้เราจะทำใจได้นะ ฉะนั้นสิ่งที่ไพ่ใบนี้มาบอกนะคะ ว่าจะมีความเสียใจจะมีความผิดหวังในเรื่องความรัก หรือมีสิ่งที่ทำให้ชาวราศีมีนเสียอกเสียใจ นะ แต่สิ่งที่ไพ่มาบอกก็คือว่าทุกอย่างเป็นบทเรียนค่ะ คุณจะรับการเยียวยา สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นบทเรียน แล้วคุณจะไปต่อกับชีวิตได้อย่างมีความสุข แสงสว่างรอบเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่เมื่อคุณได้รับความเจ็บปวดสุดแสนแล้วเนี่ย คุณจะตื่นรู้กับการใช้ชีวิตมากขึ้น นะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เจอสภาวะนี้นะคะ แต่เมื่อคุณต้องเข้มแข็งค่ะ เราต้องรักตัวเองได้ เมื่อเรารักตัวเองได้ เราจะไม่ทำลายตัวเองนะเดี๋ยวเราไปต่อ เรามาดูกันสิ มีสิ่งใดอีกนะ ชาวราศีมีน <coughs> ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงนะคะ บางคนบางท่านกำลังมองหา บางอย่างอยู่นะ เหมือนมีในเรื่องความรัก มันเหมือนมีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ คุณกำลังต้องการหาความจริง หรือบางคนบางท่านเนี่ยกำลังมองหาทางออกในชีวิตอยู่ คุณจะหาทางออกได้ค่ะ มีแสงสว่างอยู่ ตอนท้ายอ้อมีไพ่ซ้อนกันอยู่ มาสื่อถึงเรื่องความรักได้เลยนะ เป็นความรักที่ซ่อนเร้นค่ะ เป็นความรักที่ แบบมีเงื่อนไข มีความเป็นความรักที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน ไม่ได้เป็นรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะเป็นรักที่ถ้าเธอจะรักฉัน เธอรักฉันเธอจะได้อันนั้นเธอจะได้อันนี้นะ หรือถ้าเธอรักฉันเธอต้องให้ฉันเธอต้องให้อันนู้นอันนี้นะคะ อันนี้คือการแลกเปลี่ยนกันนะ เป็นรักที่ไม่ยั่งยืนนะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันถูกปิดบังซ่อนงำอยู่มันจะรับการเปิดเผยในเดือนมกราคมนี้นะคะในเรื่องความรักนะคะโอ้โหความรักมาแรงแซงทุกโค้งเลยนะหยิบมาได้แต่ความรักทั้งนั้นเลยอะไม่เป็นไร มีความรักแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะมีอะไรอีกนะชาวราศีมีนนะ บางคนนี่ <coughs> อ่อนซ้อมนะคะต่อสังเวียน ชีวิต เป็นสภาวะของคนที่สูญเสีย ล้มละลายผิดหวังในเรื่องความรักก็ได้ถ้าเป็นเรื่องความรักคืออ่อนซ้อมไงอ่อนซ้อมนักมวยอ่อนหัด ขึ้นสังเวียนมาก็โดนหมัดแรกก็ล้มเลยนะคะอันนี้ครูเปรียบเทียบให้ฟังนะคะจากหน้าไพ่ ชีวิตเราก็เช่นกันถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการงานการทำธุรกิจ เราลงทุนอะไรไปหรือทำอะไรไปเราอาจจะไม่มีประสบการณ์มันก็อาจจะล้มละลายหรือล้มไม่เป็นท่าได้ หรือในเรื่องความรักนะเราไม่เข้าใจความรักว่าเป็นอย่างไรและเราก็เจอรักที่ไม่จริงใจรักที่แบบ มาหลอกลวงนะคะ เพื่อจะเอาทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่รักที่เป็นต่างคนต่างให้นะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ เราก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ถูกหลอกลวงได้ในเรื่องทรัพย์สมบัตินะบางคนก็หมดตัวไปกับเรื่องความรัก หมดทั้งตัวหมดทั้งสมบัติไม่เหลืออะไรเลย หรือบางคนก็ล้มละลายไปทางธุรกิจ บางคนล้มละลายเพราะความรักนะถูกหลอกนะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะมาให้กำลังใจค่ะ ว่าทุกอย่างมันเป็นบทเรียน วันนี้เราแพ้เราก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะ แต่เชื่อเถอะนะคะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะไหนนักมวยคนนี้นะคะ ก่อนเขาจะขึ้นมาสังเวียนเขาต้องเรียนรู้แน่นอน นะ นักมวยเนี่ยยังเรียนออกหมัดออกเข่าต้องเรียนมาบ้างแหละจะขึ้นเวทีโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเป็นไปไม่ได้นะฉะนั้นแต่เขาอาจจะเอาซ้อมก็ได้นะฉะนั้นตัวคุณก็เช่นกันคุณมีทักษะคุณมีศักยภาพในการใช้ชีวิต แต่บางครั้งมันผิดพลาดได้ สิ่งที่ไพ่ใบนี้มาสื่อสารคือให้อภัยตัวเอง แล้วลุกขึ้นมาใหม่ค่ะ ขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนลุกขึ้นมาเดี๋ยวเราใช้สติปัญญาของเราเนี่ย ต่อสู้แล้วสร้างขึ้นมาใหม่ได้ค่ะไม่มีสิ่งใดเกินสติปัญญาของมนุษย์คนหนึ่งได้ถ้าคนหนึ่งทำได้เราก็ทำได้ ฉะนั้นลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะชาวราศีมีนคุณทำได้แน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะกับการล้มแล้วลุกขึ้นมาอีกครั้งค่ะและคุณจะทำได้แน่นอนนะคะพลังใจมาสุดๆ Kru Sunny ให้พลังใจเลยนะคะน้อมรับคำทำนาย111ค่ะพลังใจพลังความสำเร็จมาสู่คุณแน่นอนนะคะ111เดี๋ยวเราไปต่อ เรามาดูใบต่อไปว้าวนะคะเมื่อคุณลุกขึ้นมานะคะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนปาฏิหาริย์นะคะคำอธิษฐานอะไรต่างๆเมื่อคุณเรียนรู้บทบาทบทเรียนที่สาหัสสากรรจ์แล้วสิ่งต่อไปคือรางวัลชีวิตค่ะ เห็นคนเป่าเค้กไหมคะเหมือนของขวัญวันเกิดเลยนะคะเหมือน Happy Birthday เลยนะคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดที่คุณเคยอธิษฐานไว้อยากได้ ปรารถนาคุณจะรับในเดือนมกราคมนี้นะชาวราศีมีนน้อมรับคำทนาย สมหวังดังใจอธิษฐานค่ะนะกด888ค่ะ888นะคะเลขดีนะคะเลขจักรวาลด้วยนะคะ มีซ้อนมานะคะโอ้โหไม่รู้ว่าหยิบมา2ใบนะคะเมื่อกี้งั้นก็เอาใบนี้เลยนะคะเป็นไปได้จะโชคดีเรื่องความรักด้วยนะใครที่ ปรารถนาเรื่องความรักรักแท้คู่แท้คู่ใช่ กามเทพส่งมาให้แล้วนะคะบินมาทางไกลด้วยนะคะอาจจะเป็นคู่รักต่างแดนได้นะคะ ฉะนั้นน้อมรับคำทำนายไปเลยเรื่องคู่รักด้วยนะคะกด222ค่ะ222นะคะทั้งคู่รักทั้งรับทรัพย์นับไปเลยนะ222 888กดให้รัวๆไปเลยนะคะ เป็นสัญญาณส่งไปถึงจักรวาลค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปต่อ <coughs> ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงการทำธุรกิจการมีคู่ค้า การจับมือทำธุรกิจกันนะคะเป็นไปได้จะมีมิตรทางธุรกิจ ใครที่มองหาคู่ค้านะคะจะทำธุรกิจด้วยกัน คุณจะรับความร่วมมืออย่างดีค่ะ แล้วไปไกลทั่วโลกเลยนะคะสำเร็จแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ขออีก3ใบนะ บางคนบางท่านหมดไฟในการทำงานนะชาวราศีมีนนะคะแต่คุณจะมี guideline ค่ะจากครูบาอาจารย์นะคะคุณจะมีปิ๊งแวบได้รับข้อความดีๆทำให้คุณมีพลังใจขึ้นมาอีกถึงไฟมันจะมอดไปแล้วนะแต่คุณจะมี guideline นำทางค่ะคุณจะมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งไฟมันมอดแล้วแต่ก็ยังมีควันเทียนอยู่นะมันยังไม่ดับไปสักทีเดียวฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนบางท่านบางคนจะได้ guideline และมีกำลังใจในการไปต่อกับชีวิต เรื่องความรักแน่ๆเลยนะขึ้นมาชัดเจนนะคะแต่เป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือธุรกิจ อะไรที่มันเป็นของของเรา มันจะอยู่กับเรานะแต่ถ้ามันไม่ใช่ของของเรา มันก็ต้องไปเราก็ต้องทำใจค่ะเราไม่สามารถจะไปบังคับใจอะไรใครได้แต่สิ่งที่เราทำได้กลับมารักตัวเองโอ้โหเรื่องความรักอีกแล้วนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้จริงๆนะวันนี้ไพ่มันออกมาแบบนี้นะฉะนั้นเนี่ย หัวใจสองดวงไปคนละทางค่ะนะเราต้องยอมรับว่าเราไปบังคับใจบังคับใครไม่ได้แต่เราบังคับใจเราได้ เรากลับมารักหัวใจของเราเองค่ะอย่าให้หัวใจของเราล่องลอยไปอยู่กับคนอื่นนะกลับมาที่ตัวเรารักตัวเรามองตัวเองในกระจก คนที่สวยคนที่หล่ออยู่ที่หน้ากระจกบอกชื่อคุณนะแล้วก็รักตัวเอง บอกตัวเองเก่งตัวเองสวยตัวเองหล่อนะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็รักตัวเองให้ได้ทุกๆวัน แล้วก็หยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ บอกตัวเองว่าเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเป็นที่รักของผู้คนตามที่คุณพูดในกระจกนั่นแหละค่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mirror work นะคะ ทำงานกับตัวเองทำงานในกระจกนะพูดกับตัวเอง แล้ว สมองของคุณจะเชื่ออย่างนั้นนะคะลองทำดูค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู <coughs> ขออภัยเสียงแหบนิดนึงนะพอดีเป็นไข้หวัด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะ โอ้โหคุณจะได้มีกัลยาณมิตรนะคะมีเพื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนะไปไหนไปกันนะชอบเหมือนกัน ก็ยังดีนะคะมีกัลยาณมิตร เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะชาวราศีมีนนะคะในเดือนมกราคมนี้นะ อธิษฐานสมดังใจปรารถนานะคะแม้ว่าวันนี้คุณจะอธิษฐานเรื่องอะไร ความรักบางครั้งไม่สมหวังแต่บางท่านบางคนจะสมหวังในความรัก สิ่งใดที่ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ของเราค่ะสิ่งที่เดินออกไปจากชีวิตสิ่งใดที่ใช่มันจะอยู่กับเรานะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการค้าการทำงานการดำเนินธุรกิจได้รับการตอบรับอย่างดีนะมีพันธมิตรมีมิตรแท้ไปไหนไปกันนะฉะนั้นเดือนมีนาคม <coughs> เดือนมกราคมโทษขออภัยพูดผิดชาวราศีมีนสมหวังดังใจปรารถนากับสิ่งอธิษฐานไว้ค่ะ น้อมรับคำทำนายกด999ค่ะ999 เสียงจะแหบนิดนึงนะ ขออภัย ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะ มกรานี้นะคะ ก็เป็นเดือนใหม่นะคะ ใครมีเป้าหมายสิ่งใดนะคะ จดไว้เลยนะคะ แล้วก็พยายาม เขียนเตือนตัวเองนะคะ ว่าต้องทำให้ได้นะ มกรา นะ เพราะมีเวลา 12 เดือนนะที่ทำให้ถึงเป้าหมายเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครูบาอาจารย์จะแนะนำผ่านไพ่ Oracle ชุดนี้อย่างไรนะคะครูซันนี่จะหยิบมา1ใบค่ะทุกคนThinker คนราศีมีนนะคะ เป็นคนที่ มีโปรเจกต์หลายอย่างอยากจะทำนะ คิดไว้แต่ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดมาก บางอย่างนะ อะไรที่เราปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง และบางโปรเจกต์ที่มันควรจะลงมือทำ ลงมือทำได้เลยนะคะ อย่ามัวแต่คิด กาลเวลามันไม่ได้คอยเรานะ ถ้าเราไม่ลงมือทำคนอื่นจะลงมือทำก่อนนะคะ เราก็ลงมือที่หลังก็สำเร็จช้านะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไพ่มา แนะนำนะครูบาอาจารย์คิดสิ่งใดไว้ plan สิ่งใดไว้ลงมือทำเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวความล้มเหลว เราเรียนผิดเรียนถูกจากการลงมือทำ คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยค่ะนะฉะนั้น ลงมือทำเลยนะคะ ราศีมีน มกราฟ้าใหม่นี้โอกาสดีแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวค่ะ ลงมือทำนะคะสุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาดูสีนะ สีนำโชคนำชัยนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะ มีสีอะไรของ3สีนะคะ ขอ3สีอ่ะเรามาดูกันสีแรก สีเขียวอมน้ำเงิน สวยอีกแบบนะ สีที่2สี น้ำเงินเข้มนะคล้ายๆกับสีหินลาพิสลาซูลีนะคะ เดี๋ยวเรามาอีกอันนึงนะคะ อีกสีหนึ่งสีที่3สีส้มอมดำนะคะ สีสวยงามนะคะเราได้สีกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคนำชัยนะคะซื้อเป็นใบเบิกทางนะคะทุกคนซื้อเป็นใบเบิกทางนะคะ จักรวาลจะได้หย่อนลงมาให้นะคะเลขนำโชคนำชัย34เลข6แล้วก็เลข54ค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะคะ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญสมดังใจปรารถนานะคะ กี่ล้านคุณอธิษฐานเราเองนะ ชาวราศีมีนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูได้เลขนำโชคนำชัยกันแล้วนะ ครูซันนี่จะอธิษฐานถามให้นะคะว่า ชาวราศีมีนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ อาจจะเป็นเทพทางฮินดู ทางของจีนนะคะ หรือของไทยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะคะ ปกปักรักษาชาวราศีมีนอยู่นะคะ อาจจะเป็นได้หลายองค์เลยนะคะไม่ได้องค์เดียวแต่จะหยิบเสี่ยงทายมา1ใบนะคะว่าเป็นเทพองค์ใดนะคะ ที่ปกปักรักษาชาวราศีมีนอยู่นะคะเพื่อคุณไปทำบุญนะคะ ไม่ว่าศาสนาใดก็อุทิศบุญกุศล ให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณด้วยนะคะ1ใบค่ะ1ใบนะ รุกขเทวดา ใครมีต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือ ที่บ้านนะคะ หรือที่ทำงานนะคะ รุกขเทวดาที่ที่คุณอยู่ก็คือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเลยนะคะ ปกปักรักษาคุณอยู่ค่ะ ฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะทำบุญที่ไหนเวลาใดนะคะ เมื่อไรนะคะอุทิศบุญกุศลให้รุกขเทวดาด้วยนะคะ รุกขเทวดาคือเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ที่คุณอยู่นั่นแหละค่ะนะคะ มี เจ้าที่เจ้าทางหรือรุกขเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ บุญกุศล นะคะผลบุญที่คุณทำอุทิศให้ท่านด้วยนะคะจริงๆท่านก็มีบุญของท่านอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นการแสดงความกตัญญูความซาบซึ้งใจที่ท่านปกปักรักษาคุณค่ะนะบุญเราแบ่งต่อกันได้นะคะ เหมือนเทียนค่ะ เทียนต่อเทียนยังไงก็ไม่ดับนะคะบุญก็ส่งต่อกันได้ บุญคุณไม่ลดลงนะคะ ก็ลองทำกันนะคะ ชาวราศีมีน เราได้ guideline กันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชาวราศีมีนนะคะ ควรทำบุญอะไรนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เรามาอธิษฐานนะคะ ใคร อยากทำบุญแบบไหนลองอธิษฐานในใจนะคะเราจะดูว่า Kru Sunny จะหยิบเสี่ยงทายมาตรงไหมนะคะ ไพ่มีหลายใบเลยนะคะ ฉะนั้นการทำบุญมีหลายแบบหลายอย่างเลยนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์เปิดทางนะคะ แนะนำ Kru Sunny จะหยิบมาหนึ่งใบค่ะ กับชาวราศีมีนควรทำบุญแบบไหนนะคะ กตัญญูนะคะ กลับไปดูแลพ่อแม่ค่ะ ใครที่ห่างเหินพ่อแม่มานานนะคะ กลับไปหาท่านดูแลท่านบ้าง นะส่งแต่เงินไปบางทีท่าน เงินท่านก็อาจต้องการนะคะ เพื่อกายภาพ แต่ถ้าเรากลับไปด้วยเนี่ย มันเป็นทางใจค่ะนะมีความสุขนะที่ได้เห็นลูกกลับมานะฉะนั้นใครที่ห่างพ่อห่างแม่ไปนะคะ กลับไปกราบท่านนะไปดูแลท่านบ้างนะคะ จากภพภูมินี้ไปแล้วเราก็จำกันไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นภพภูมินี้ใครที่ยังไม่ได้ทำดูแลพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะเอาโอกาสนี้ไปดูแลท่านค่ะ เพราะเมื่อจากภพภูมินี้ไปแล้ว ก็หมดบทบาทนี้แล้วนะคะ เกิดใหม่จะเป็นใครเราก็ไม่รู้นะฉะนั้นตัวละครก็จะเป็นตัวละครใหม่แล้วค่ะ ก็ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ กับการทำบุญ แสดงความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ นะเทวดาท่านสนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ Kru Sunny ก็อนุโมทนาสาธุด้วยเช่นกันค่ะ เราได้ guideline แล้วนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยไพ่สารเทวดากันนะ ราศีมีน ปิดท้ายด้วยไพ่สารเทวดาค่ะ ได้แล้วนะใบหนึ่ง ไพ่อันนี้เขาอยากออกมานะคะ เดี๋ยว Kru Sunny จะอ่านให้ฟังค่ะ ชาวราศีมีนนะ ในเดือน มกราคมนะคะ ไม่จำเป็นต้องหอบสังขารหอบใจ ตัวเองไปหาความสงบที่ไหน เพียงแค่รู้จักพอดีพอใจ ในสิ่งที่ตนมีเท่านั้น ก็เป็นสุขแล้วนะลูก นะคะ สิ่งที่เป็นสาร จากเทวดานะคะ มาสื่อสาร กับชาวราศีมีนนะคะ การปฏิบัติธรรม การฝึกจิตฝึกใจ การทำบุญในที่ต่างๆ ก็เป็นสิ่งดี แต่ มันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ การที่เราจะหอบสังขารเพื่อไปหาความสงบในใจเนี่ย เราทำได้ณเดี๋ยวนี้ตอนนี้ อยู่ที่บ้านก็ทำได้นะคะอยู่กับตัวเราอยู่กับลมหายใจก่อนนอน 5 นาที 10 นาทีนะทำทุกวันวันละนิด เหมือนน้ำหยดลงหิน หรือน้ำหยดลงตุ่ม สักวันหนึ่งมันต้องเต็มนะอย่าไปรอที่ว่าจะต้องเดินทางไปปฏิบัติที่วัดที่ถ้ำที่ป่าที่เขานะ ถ้ารอ บางทีมันไม่เกิดนะแต่ถ้าเราทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ทำทุกวันวันละนิด ความสุขความสงบใจจะเกิดขึ้นแก่คุณณตอนนั้นเลยค่ะนะเราจะได้มีเกราะป้องกันตัวและเกราะกิเลสต่างๆไม่ให้มาเกาะจิตเกาะใจเรานะคะก็หวังว่าคงจะได้รับสารนะคะ ไกด์ไลน์นะคะในเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ฟังจนจบแล้วก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ guideline และ ดูศิลปะหน้าไพ่ด้วยกันนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์นะคะก็มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ Kru Sunny ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังชาวราศีมีนกัลยาณมิตรทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยคิดสิ่งใดในทางที่ดีคิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอให้สมหวังดังใจปรารถนากันทุกท่านทุกคนเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญกันทุกท่านค่ะ เราฝากเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ